สวัสดีทุกคนค่ะ เรามาชมกระเป๋าหนังจระเข้สวยๆกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะน้องเอ๋นำกระเป๋าคลาสสิกเกร็ดมังกรที่ผลิตจากบริเวณขาเรียบจระเข้สายพันธุ์ไทยสายพันธุ์สยาม มาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกันรุ่นนี้ดีไซน์สวยทันสมัยมาทุกรอบหมดทุกรอบพี่ๆค่ะแล้วที่สำคัญคือราคาจากน้องเอ๋เนี่ยเป็นราคาที่เบามากนะคะ มาทุกรอบหมดทุกรอบแล้วแต่ละรอบไม่ได้มีมาเยอะนะคะทำให้สาวๆที่เห็นรุ่นนี้นะคะ ในคลิปวิดีโอที่แล้ว พอมาเจอคลิปใหม่คือตัดสินใจเลยทันที เพราะว่ามันหมดเร็วมากพี่ๆค่ะ อันนี้คือล็อตใหม่ล่าสุดน้องเอ๋จะให้ดูนะว่าน้องเอ๋เนี่ยเพิ่มออปชั่นแบบไปเยอะมากเลย ตัวนี้คือเวอร์ชั่นที่แล้วนะคะ เข้ามาประมาณ 10 ใบแล้วน้องเอ๋ก็ขายหมดไปแล้ว ตอนนี้คือมี 1 ใบสุดท้าย พี่ๆดูนะน้องเอ๋ขยายไซส์ให้ เวอร์ชั่นที่แล้วเนี่ยกว้าง 8 นิ้ว สูง 5 นิ้วหนา 3.5 นิ้ว เวอร์ชั่นใหม่ 8.5 นิ้ว สูง 5.5 นิ้ว หนา 3.5 นิ้ว คือใหญ่แต่ละมุมอะค่ะพี่ๆ คือความหนายังหนาเท่าเดิม แต่มุมกว้างเพิ่มอีกครึ่งนิ้ว มุมสูงเพิ่มอีกครึ่งนิ้ว อ่ะ แล้วก็เวอร์ชันใหม่เราจะใส่หมดกันกระแทกที่ก้นให้ด้วย ต้นทุนสูงขึ้น แต่น้องเอ๋จัดให้ในราคาเท่าเดิมทั้งที่กระเป๋ารุ่นเนี้ยถ้าขึ้นห้างนะพี่ๆราคาเป็นหมื่นน้องเอ๋จัดให้ในราคาพิเศษ 1,990 บาทเหมือนเดิม สีที่ 1 สีทองคำเป็นสีพิเศษนะคะ ซึ่งปกติสีพิเศษพี่ๆขาสตาร์ทอย่างน้อยต้องมี 2,500 แหละ น้องเอ๋จัดให้ในราคาพิเศษ 1,990 บาทเหมือนเดิมนะคะ ช่วงปีใหม่นี้นะคะ หลังปีใหม่ยาวไปจนถึงสงกรานต์เนี่ยยังจะมีวันหยุดยังจะมีเทศกาลให้พี่ๆได้ถืออวดถือโชว์ค่อนข้างบ่อยเลยนะคะ เอาไปถืออวดถือโชว์ถือออกงานได้เลยค่ะ หรือว่าจะใช้งานในชีวิตประจำวันก็ได้นะคะ อันนี้สีที่1นะคะ ไปต่อกันที่สีต่อไป สีต่อไปสีแดงไวน์สวยมาก รุ่นนี้ใส่โทรศัพท์มือถือกระเป๋าสตางค์ใบเล็กเครื่องสำอางดีไซน์คือสวยนะคะพี่ๆค่ะ อันนี้น้องเอ๋ใช้จระเข้ตัวใหญ่ในการผลิตนะคะ กว้าง 8.5 นิ้ว แล้วมีหนังทั้งหมด 3 ชิ้นด้วยกันฝากระเป๋าลำตัวแล้วก็ด้านหลังถูกต้องไหมคะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะจะต้องใช้จระเข้3ตัว 3 ตัวจะผลิตกระเป๋ารุ่นนี้ได้แค่ 2 ใบ เท่านั้นขาหน้าไม่ได้นะคะ ขาหน้าไม่ได้ใช้ได้แต่ขาหลังเพราะว่าเป็นหนังชิ้นใหญ่มากจระเข้3ตัวจะผลิตกระเป๋ารุ่นนี้ได้แค่ 2 ใบเท่านั้น และจะต้องใช้เวลาในการรอคอยนานมากน้องเอ๋น่ะอัปเดตมาแล้วไม่ต่ำกว่า 7-8 ปีสำหรับกระเป๋ารุ่นนี้ แต่ว่าบางปีหนูก็ได้ประมาณ 10 กว่าใบ 20 กว่าใบ บางปีโชคดีหน่อยอาจจะได้ถึงแตะหลักร้อยใบนะคะ บางปีก็อาจจะไม่ได้นะคะ มาทุกรอบหมดทุกรอบเพราะแต่ละรอบมีไม่เยอะนะคะ อันนี้ก็คือรอบใหม่ล่าสุดนะพี่ๆนะ ขยายไซส์ให้นะคะ แล้วก็เพิ่มออปชั่นให้หรูหรามากพี่ๆค่ะแล้วงานสวยมาก ไซส์ใหญ่ 1,990 บาทเท่านั้นนะคะพี่ๆโอ้สีแดงสวยมาก ด้านข้างก้นกระเป๋าแล้วก็ซับในนะคะ ผลิตจากหนังวัวแท้ แล้วก็สายสะพายก็ผลิตจากหนังวัวแท้ดูช่องใช้งานด้านใน กระเป๋าใบนี้ถือใช้งานถืออวดถือโชว์ คุณหญิงคุณนายโดดเด่นสวยมากนะคะ มาต่อกันที่สีต่อไปนะคะ ก็จะเป็นสีเขียวมรกตนะพี่ๆเดี๋ยวน้องเอ๋ให้ดูใกล้ๆนะคะ สีหนึ่งน้องเอ๋มีไม่มากนะคะ2ใบ3ใบแล้วรุ่นนี้คือหมดไวมากจริงๆ พี่ๆหางานที่มีฝาด้วยอ่ะมันใช้หนังเยอะนะลำตัวด้านหน้าลำตัวด้านหลังแล้วไหนจะฝากระเป๋าอีกโอ้โห คือรุ่นนี้หมดค่าหนังไปเยอะมากจริงๆค่ะนี่ค่ะด้านในสีเขียวนะคะเวลาสะพายออกมานะคะรุ่นนี้ cross body ออกมาก็สวย นี่พี่ๆค่ะสวยมากสวยมากน่ารักมากอย่างนี้สีเขียวเวลาใช้งานก็สวยมากดูเห็นไหม คือถืออ่ะพี่ๆค่ะจะถือใส่กับชุดผ้าไหมถือออกงานนะคะหรือว่าจะ cross body ใช้งานอย่างนี้ก็สวยมากๆค่ะรุ่นนี้หิ้วสวยสะพายสวยดีไซน์สวยมากเลยไปต่อกันที่สีต่อไปนะคะสีต่อไปสีน้ำเงินอุ้ย ทุกคนค่ะสีน้ำเงิน หนังที่น้องเอ๋นำมาให้กับพี่ๆนะคะก็จะเป็นหนังคัดพิเศษเกรด A แผลลึกแผลยาวไม่มีนะคะบริเวณขาเรียบเกรดมังกรเนี่ยจะเป็นบริเวณที่แบบคนจีนอ่ะชอบบริเวณนี้มากเพราะว่าประเทศจีนนะคะสัตว์ประจำชาติของเขานี่ใครไม่รู้จักมังกรนะพี่ๆซึ่งบริเวณตรงนี้ไม่ว่าจะเป็น เขี้ยวเล็บของเขาอะ คมเล็บของเขาอะแล้วก็บริเวณหนังตรงนี้ที่เป็นเกรดอะเหมือนมังกรในตำนานเลยนะพี่ๆนะ เวลาเรียกจึงเรียกว่าเกรดมังกรนะคะพี่ๆค่ะนี่ข้างในโอ้ยสวยมากเลยด้านหน้าด้านหลังชอบสีไหนพี่ๆแคปภาพแล้วก็ทักหาน้องเอ๋ได้เลยนะคะฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือว่าโอนเงินแจ้งได้เลยนะคะสำหรับอันนี้สีม่วงนะคะสำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube นะคะน้องเอ๋ก็จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิปนะคะเป็นเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้วทักหาน้องเอ๋ทางไลน์ได้เลยคือดูแต่ละใบดูแต่ละสีพี่ๆขาแคปภาพแล้วทักหาน้องเอ๋ได้เลยนะคะรุ่นนี้พี่ๆได้ไปไม่ผิดหวังหนังจระเข้ตั้งแต่หัวจรดหางจะไม่มีบริเวณไหนที่แบบมีลวดลายเหมือนกันเลยแต่ละจุดเนี่ยเขาก็จะมีความสวยความโดดเด่นที่แตกต่างกันบริเวณเกร็ดมังกรก็เป็นอีกหนึ่งบริเวณที่มีน้อยมากมีน้อยมากๆแล้วก็ทำได้นิดเดียวอันนี้สีสุดท้ายแล้วนะคะสีส้ม โอ้ยทุกคนค่ะสวยทุกสีจริงๆทุกออเดอร์นะคะน้องเอ๋ก็จะมีของแถมให้กับพี่ๆนะคะของแถมช่วงนี้เป็นขาจระเข้แท้100 ล้านเปอร์เซ็นต์ค่าฟอกค่าเคมีค่าอะไรโอ้โหค่าตอกค่าหมุดค่าเย็บ พี่ๆขาตัวหนึ่งมีแค่4อันน้องเอ๋ไม่ได้มีแถมตลอดแต่ถ้าหาได้จะนำมาให้แล้วก็ราคาพิเศษมากเลยสีส้มสวยสะดุดตาโดดเด่นสะดุดใจสวยไม่เหมือนใครอย่างแน่นอน 1,990 บาทมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะพี่ๆขาชอบใบไหนคือพี่ๆทักหาน้องเอ๋ได้เลยรุ่นนี้หนังคือสวยทุกใบจริงๆนะคะพี่ๆขาดูด้านในค่ะ หนังสวยหนังชิ้นใหญ่แผลลึกแผลยาวไม่มีหิ้วสวยสะพายสวยดีไซน์สวยความแฟชั่นความเลิศความแข็งแรงทนทานใช้งานได้เป็น10 ปีหนังแท้จึงแตกต่างจากวัตถุดิบทั่วๆไป นะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของน้องเอ๋ด้วย แล้วน้องเอ๋จะทำคลิปให้พี่ๆได้ชมกระเป๋าสวยๆแบบนี้อีกแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ